บ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเฟซบุ๊กทุกท่านครับ วันนี้เอารถแห่มาแห่ นาคครับบ้าน หนองแขมพัฒนาหนองขามนาดีหนองเม็กน้อย ตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ เอ่อพอดีเจ้าภาพเพิ่นให้มาถ่ายอยู่ในวัดครับ ที่มาเห็นวัดที่เพิ่นสร้างเสนาสนะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลา นะครับบอกว่าไงว่า ตลอดจนปลูกต้นไม้นะครับ เพียบพร้อมในวัดเพิ่นครับ อากาศดีดีพี่น้องนะครับแต่ว่าพอเพิ่นว่าอากาศมื้อนี้มันร้อนเนาะ ครับ เบิ่งบริเวณรอบวัดครับ ตามที่เดียวมาจากถนนใหญ่ครับ ก็ เห็นโบสถ์เพิ่นครับหลังแบบนี้ครับ นี่ครับที่ ที่เหลียวมาเห็นก็คือโบสถ์วัดหนองขามนาดีนี่แหละ ใหญ่เลยครับหลังใหญ่ ครับชมโบสถ์กันครับ นี่ครับ หลังใหญ่มากครับ พี่น้อง หลังใหญ่ครับ บริเวณรอบข้างครับมี เพิ่นสร้าง มีแบบมีเปลี่ยนเบิดครับ ในวัดนี่ก็ต้นไม้หลายครับนะครับมันปลูกต้นไม้ไว้ ห่มดีเย็นดีครับ ทางนั้นโอ้หนองใหญ่พวกนั้นนะ ครับหนองสระใหญ่เพิ่นพร้อมเย็นแล้วบ่เด้อยู่ใกล้น้ำฟังนะ ทางเข้ามาก็ ยิ่งใหญ่อลังการครับทางเข้ามาเป็นประตูโค้ง แล้วก็มี ป้ายบอก นะครับทิศบอกทาง นี่ครับเพิ่นบริหารจัดการพื้นที่ได้ ถือว่าโอเคครับดีครับ ทางนี้เป็นชาวพระสถานครับ เมรุเผาศพ อันนี้เพิ่นก็สร้าง คล้ายๆเป็น ต้นไม้เนาะอันนี้น่าจะเป็นเสาไม้แท้นะ อันนี้เป็น เสาปูนครับทำเหมือนไม้ นะครับ อันนี้ ศาลาการประเรียนนะตรง ก็ใหญ่ครับเนี่ย มาแล้ว เจ้าภาพมาแล้วพุ่น รอเจ้าภาพก่อนเพิ่นพร้อมตอนใด ศาลาก็สองสั้นครับสมกับเพิ่นบ้านใหญ่ครับ บ้าน มันเป็นพันหลังคาบนสามหมู่ไหม ตามเราเบิ้งครับ ใหญ่ครับ แม่ก็จอดรอเจ้าภาพก่อน มองตะคอกฮักว่าสันว่า เพิ่นกำลังสร้างศาลาไว้ถ้าพี่น้องพักผ่อน โอ้คล่องใหญ่ครับ ทางคุณก็เป็น กุฏิครับกุฏิทางนี้ เจ้าภาพมาฮอดแล้วแต่เพิ่นไปหาหลวงพ่อ น่าจะเป็นพระครูนะครับเนาะ อุปัชฌาย์ครับ ฮ้อนครับวันนี้อากาศยังฮ้อนเลย อย่างนางเอก บ่มีร้านขาย ซื้อขึ้นไปก็ได้ด้วยแห่เอาบ้านไปลงให้คนลงมาซื้อก็ได้เอาตังค์น้อยนะ นี่คือแผนครับ แผนผังวัดหนองขามนาดี โอ้เฮ็ดอย่างดีเลยครับ น่าเป็นตัวอย่างเลยนี่ ทางนี้ก็จะเป็นศาลาปฏิบัติ พื้นบัติปฏิบัติเพิ่นครับ ทางนี้ทางเข้าครับ ตัวโค้ง หัวเพิ่นเฮ็ดดีดีพุ่นหัวเป็นหัว ปูนไหมครับแต่ว่าเฮ็ดเป็นเชิง เป็นไม้ อ้อมวัดนะครับ พอเพิ่นล้างโบสถ์ครับ ย่างกับพื้นไปหารถกันครับพี่น้องถ้าจะพาเพิ่นเอิ้น ถือว่าจัดแผนผังวัด ได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นหมองเล่นหมอลำก็ได้นี่มึง พี่น้องเบิ้งร่วมกัน รอเจ้าภาพอยู่ตรงนี้ก่อนครับ พร้อมเมื่อไหร่ จัดให้เลยครับ แหกบานมิวสิกออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิ รีวิววัดมาให้เบิ่งครับ วัดหนองขามนาดี ตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ เข้ามาทางไหนก็ฮู้ว่าเสนาสนะหรือว่า สิ่งของที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ยิ่งใหญ่ดีครับ ฮ้อนครับมื้อนี้ ท้ายคลิปนี้ผมให้พี่น้องทุกๆคนมานครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงพยายามพาเบาได้คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับเจ้าภาพมาแล้วไปเปิดเชียงเพิ่นก็เด้อ